เจริญพรพุทธศาสนิกชน สมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้ขอนำคติธรรมเรื่องจิ๊กซอว์ชีวิต มาแสดงเพื่อเป็นการประดับสติปัญญาเพิ่มพูนบุญบารมี เป็นข้อคิดสะกิดใจเพื่อให้ละการทำความชั่วมุ่งสู่การทำความดีด้วยกายวาจาใจ จิ๊กซอว์ชีวิต ครอบครัวก็เหมือนภาพจิ๊กซอว์ภาพหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยชิ้นส่วนน้อยใหญ่มารวมตัวกัน เป็นภาพที่สื่อความหมายแตกต่างกันออกไป สมาชิกบางคนก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นใหญ่ที่ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ในภาพ กับบางคนก็เป็นเพียงชิ้นส่วนเล็กๆ แต่สำคัญมาก เพราะถ้าชิ้นส่วนเล็กๆ ชิ้นนี้ขาดหายไป หรือมีรอยบินไม่สวยงามเมื่อใดก็จะสร้างความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญให้กับภาพโดยรวมเมื่อนั้น บางภาพไม่ได้สร้างความน่าประทับใจอะไรเลยให้แก่ผู้ที่ได้พบเห็น ได้แต่มองผ่านตาและก็ลืมเลือนไปในทันที กับอีกบางภาพที่ให้ความรู้สึกน่าสลดหดหู่ใจ ซึ่งแตกต่างกับอีกหลายๆภาพที่ให้ความรู้สึกสุขสดชื่นเบิกบานใจทุกครั้งที่ได้ยน เราทุกคนล้วนเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดของภาพจิ๊กซอว์ของครอบครัวของเรา ไม่ว่าเราจะทำหน้าที่ที่ดีหรือไม่ดี หรือไม่ว่าเราจะมีส่วนช่วยประคับประคองเกื้อกูลหนุนครอบครัวของเราโดยการปฏิบัติที่เหมาะสมด้วยกายวาจาและใจมากน้อยแตกต่างกันแค่ไหนก็ตาม เราทุกคนย่อมเป็นส่วนสำคัญต่อจิ๊กซอว์นั้นๆ เพราะเมื่อใดก็ตามที่ภาพของครอบครัวของเราขาดชิ้นส่วนชิ้นใดไปหรือมีสภาพที่ดูไม่ดี ภาพนั้นก็คงหาความสมบูรณ์แบบไม่ได้เป็นแน่นอน เราทั้งหลายจึงควรเป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ประกอบแต่กรรมดีทั้งกายวาจาและใจอยู่เป็นนิสัย เพื่อสร้างภาพจิ๊กซอว์ของครอบครัวของเราให้เป็นภาพที่พิสดารก็เกิดจากความอิ่มเอิบเมื่อนั้น เพื่อว่าเมื่อผู้ใดได้มองเห็นก็เกิดความสุขใจ และจดจำแต่เรื่องราวดีๆของครอบครัวของเราไปอีกตราบเท่านาน ด้วยอานิสงส์ของการฟังธรรมในครั้งนี้ สุดสู้สร้างละพเตปัญญัง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา ขอให้ท่านพุทธศาสนิกชนตลอดทั้งสมาชิกกลุ่ม YouTube เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุกท่าน จงมีสุขภาพกายที่ดีสุขภาพจิตที่ดี หมดทุกโศกโรคภัยพยันตรายทั้งปวง มีอายุวรรณะสุขภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลด้วยลาภยศสุขสรรเสริญ มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน มีความร่มเย็นในพระบวรพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติสนิทมิตรสหาย ปรารถนาสิ่งใดซึ่งเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาของท่านเทอญ ขอเจริญพร